เอาละ สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันครั้งนี้เกม Bloons Td ภาคหกเช่นเดิมนะครับผม เอาละเปิดกล่องขึ้นมาไหนดูซิว่าวันนี้จะมี challenge อะไร รอเรากันอยู่นะครับ บูม จบ อืม อืม โอเค ด่านนี้แม้จะให้จำนวนไม่เยอะแต่ให้ tier เต็มที่นะครับ น่าจะสบาย มา ลุย ในครั้งนี้แป๊บนึงนะทุกคน ขอเวลาแป๊บนึง โอเค มา ด่านนี้ให้เราใช้ Easily ซึ่งเป็นตัวที่สามารถช่วยจัดการต้นเกมได้เป็นอย่างดีเลยนะ ใช้ในการจัดการตัวพรางตัวแล้วก็ตัวเหล็กได้ในตัวเดียวกัน เป็น hero ที่ช่วยในด่าน Alternate Balloon Round ได้เป็นอย่างดี งั้นก็วางไว้ก่อนเลย โอเค เป็น strong ไว้ด่านนี้ใช้ Banana Farm สายล่างด้วย ว้าว เป็นสายที่แบบว่า ผมอะสบายมากกับสายนี้ แต่เนื่องจากว่าเราใช้ เราใช้ Easily เนี่ย ต้นเกม Easily ถือว่าเป็น เป็น hero ที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมาก ผมต้องวางตัวอื่นเพิ่มเข้าไปด้วย Druid เหรอ Druid สายนี้เนี่ย แล้วมี มี Village ให้ใช้เนี่ย เป็นสายที่แข็งแกร่งมากๆ ดีไม่ดีเราอาจจะล็อกจัดการศัตรูได้ทั้งหมดตรงข้อตรงนี้เลยนะเนี่ย หรือว่าจะไว้ข้างหน้าหน่อย เพราะว่า druid ต้องมีความสามารถในการอยู่ร่วมกันเพื่อ buff กันเอง ผมว่าผมจุดพิฆาตของผมจะเป็นจุดข้างหน้านี้ดีกว่า วางไปก่อนตัวหนึ่ง ใช้ในการช่วยผ่านไปก่อน โอเค ไปอย่างนี้ก่อน แล้วถ้าไม่ไหวนี่ค่อยสร้างเพิ่ม แต่ว่าถ้ายังไหวผมก็จะวาง Banana Farm เพิ่ม โอเค ตีเข้าไปครับ ด่านนี้นี่ไม่ได้ใช้เงินแบบ hard หรืออะไรเท่าไหร่ จะยิ่งสะดวกสบายมากขึ้น จัดไป เดี๋ยว มีเงินแล้วนี่นะ ผมนั่นเองอะพลาด โอเค Banana Farm จัดไป ผมจะวาง ถ้าสมมติเราคิดจะเล่นสายล่างนี่เราต้องเพิ่มจำนวน Banana Farm เข้าไปก่อน สาย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เนี่ยแหละ เพราะว่า Banana Farm สายล่างมันเหมาะที่จะไปคู่กับ เอ่อ มันเหมาะที่จะไปคู่กับสายกลางมากกว่า อือหือ druid ตอนนี้ยังทำหน้าที่ได้ใช้ได้อยู่ก็เลยไม่เป็นไร ค่อยๆ แต่การเงินไม่นาน เฮ้ย การป้องกันไม่นานเราก็ต้องเพิ่มเติมขึ้นมาครับ แต่ผมมีวิธีเพิ่มอยู่รูปแบบหนึ่ง นั่นคือการทำให้เจ้า druid ของเราสามารถที่จะตีสายฟ้าได้ นั่นจะช่วยเรื่องการป้องกันขึ้นไปอีก ผมจะเรียง Banana Farm เลย อ่ะ ผมเริ่มเอาเขาเพิ่มดีกว่า เดี๋ยว แปดร้อยห้าสิบ ได้นี่การป้องกันจะดีขึ้นนะ เดี๋ยว แปดร้อยห้าสิบ ก่อนดีกว่า เพื่อรู้สึกว่าเราควรที่จะมีการป้องกันยาวๆไปสักนิดนึง แต่ว่า แปดร้อยห้าสิบ เนี่ยเก็บเงินอีกสักนิดนึงก็ได้ Banana Farm แล้วนะ เนี่ย อย่างเงี้ย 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 มันมาทำให้เราเขวครับ อ่าได้ การเงินก่อนดีกว่า สี่ สามต้นพอ แล้วก็เน้นการป้องกันก่อน เราค่อยอัปเกรดเขาเพิ่ม ว่ามีหลุดนิดนึง แต่ว่าน่าจะไม่ไหวเอือ หลุดไปหน่อย มันช้านะเจ้าตัวนี้ Easily เป็นตัวที่ตีแล้วต้องการเวลาสักหน่อยหนึ่ง ถ้าไม่ให้เวลาในการแบบใช้ทำ curse damage เนี่ย มันจะถือว่า damage น้อยมาก มีไฟฟ้าช็อตแล้วครับ ไอตัวนี้นี่ไม่พลาดเป้าหมายแน่นอน ถ้ามีการยิงช็อตไปแล้ว เพราะฉะนั้นค่อนข้างปลอดภัย ไหนๆก็ไหนๆ เพิ่มจำนวน Banana Farm ต้นที่สี่ลงไปครับ โอเค พรางตัวก็ใช้ Easily นั่นแหละ อ่ะ ปันนี้ก่อน เพื่อเตรียมพร้อมที่จะไป tier สาม การช็อต อ่า มันถึงแม้ว่ามันจะหลุดไป แต่มันก็หลุดไปในระดับที่แบบไม่ได้สูงเลย happy มาก แปะ อือหือ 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 ช็อต อุ้ย กล้วยเกือบเสีย ไม่ได้ดู นี่ผมถูนิ้วอย่างนี้เลยเนี่ย ถูแบบไม่อยากให้พลาด อือหือ แหม ขาดเงินแค่จึ่งเดียวเองอะ ไม่งั้นก็สามารถที่จะอัพได้ในด่านนี้ซะละ ไม่เป็นไร ว้า อัพปุ๊บ อื้อหือ ให้กล้วยอย่างเร็ว happy ไหมล่ะ <laughs> ความเร็วในการให้กล้วยของมันเนี่ย สูงมาก เดี๋ยวรอ โอ้โห ด่านนี้ อ้าย ด่านนี้ถ้าทางน่าจะหลุดนะ เพราะว่านอกจาก druid แล้วทำอะไรไม่ได้ หยุดก่อนเลยถ้างั้น เดี๋ยวผมจะวางเพิ่มหนึ่งตัว จะวางเพิ่มหนึ่งตัวเป็นตัวที่ช่วยในการกระเทาะ เอาใหม่ คือเกมนี้มันจะมีข้อน่ารักตรงที่ว่าถ้าไม่ไหวเนี่ยเราสามารถออกและเข้ามาใหม่ได้ นี่ตัวนี้ ระวัง sniper ลงไปตัวเดียว น่าจะได้อยู่นะ ตัวม่วงมาสิ มาสิ อย่างน้อยมันก็ช่วยยิงได้เยอะอะ แล้วก็ยังช่วยยิงระยะไกลสุดลูกหูลูกตาได้ครับ sniper เป็นหนึ่งในตัวที่ช่วยเราได้หลายสถานการณ์จริงๆ เราได้ banana farm tier สามอีกตัวหนึ่งแล้วนะ แน่นอน ไปต่อให้ครบ ผมชอบใส่นี้เพราะว่ามันให้ทั้ง พลังชีวิตด้วยแล้วก็ให้เงินอีกต่างหาก แล้วก็ สบายมากไม่ต้องใช้ banana farmer เพิ่มเลย แต่อย่างที่บอกมันสามารถที่จะตีเหล็กได้ easily ตีเหล็กได้ตีพังตัวได้ต้นเกมนี่เป็นตัวที่ใช้ได้เลยนะ โอเค โดยรวมถือว่าดีนะเนี่ย อ่ะ ผมว่าปลอดภัยอยู่ วาง banana farm เพิ่มทันที ต้นที่สี่ <coughs> ไม่ใช่ ต้นที่ห้าแล้วก็ต้นที่หก เอาให้ครบไปเลย ยิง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  ด่านนี้ตามปกติให้เล่นถึงแค่ด่านสี่สิบอะนะ แต่เราจะไปให้ได้ถึงด่านหนึ่งร้อยกันนะครับ มาลุ้นนะว่าไปได้หรือเปล่า ดูจากไอเดียที่ผมคาดเนี่ย และดูจากฟังจากน้ำเสียงของผมเนี่ยจะรู้เลยว่าด่านนี้นี่ผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ เนาะ sniper ก็ยังตีพังตัวไม่เป็นแต่ easily มันถ้าติด curse ปุ๊บมันก็จะโดน damage ต่อเนื่องนะ อ่ะ อีกต้นหนึ่ง ตอนนี้นี่พลังชีวิตของเราก็เพิ่มขึ้นมาโอเคเหมือนกันนะเนี่ย ฮ่าฮ่า เพิ่มขึ้นมาอยู่ในระดับที่ใช้ได้เลย เงินก็ เงินกับพลังชีวิตไปด้วยกันได้เป็นอย่างดีกับ Banana Farm สายนี้นะครับ ให้ทั้งพลังชีวิตด้วยแล้วก็ให้เงินด้วย โอ้โหด่านนี้ท่าทางน่าจะหลุด ไม่ยอมครับผม ไม่ยอมไม่ยอม เพราะว่าการเงินของผมเริ่มโอเคแล้ว ตอนนี้ก็คือ เน้นการป้องกันเพิ่มขึ้นมาจะดีกว่า Banana Farm น่าจะยังไม่ได้ซื้อด้วย เพราะว่ามันน่าจะเริ่มด่านใหม่ อืม เป็นแค่ tier นี้อยู่ งั้นก็อัปเกรดกันเถอะ ตัวนี้จะต้องเล่นสายล่างอยู่แล้ว หรือว่าเราจะเพิ่มจำนวน sniper หรือเราอัปเกรด sniper หรือ เราวางเจ้านี่ไปเลย Village มันให้ไปคู่กับสายบน Bigger Radiance นิดนึง ไว้ข้างบนนี่แล้วกัน ตำแหน่งอาจจะแปลกๆหน่อย เพราะผมอยากให้ทุกตัวมันครอบคลุม Village อันนี้ไปเลยไง อ่ะ พอมี Village แล้วก็ เพิ่มจำนวน sniper ที่ผมวาง Village ก่อน เพราะผมอยากจะรู้ว่าระยะของมันอยู่ตรงไหนบ้าง ถ้าเราขึ้นให้สุดแล้วเราเลี้ยวซ้ายไปอีกน่าจะได้ ใช่ใช่ใช่ เอาให้ไกลที่สุด โอเค sniper ครบจำนวน เดี๋ยวลองดูเพิ่ม sniper ถึงแม้ว่าจะ tier ต่ำ ผมว่ามันน่าจะช่วยได้ ผมให้มันยิง first ด้วย เพราะว่าให้มันยิงตัวที่มันหลุด โอเค ปลอดภัยละ แค่เพิ่ม sniper เองนะเนี่ย แล้วก็เพิ่ม village เพราะ sniper มันช่วยยิงจากระยะไกล โอเค เราทำให้ทุกคนตีพังตัวเป็น นี่ไง เดี๋ยวเราจะอัพ sniper เพิ่มขึ้นมา ให้ยิงได้เร็วครับ ยิงได้เร็ว เพิ่ม picker ไปเลยแล้วกัน เอาละอ่ะ ด่าน สี่สิบ กำลังจะมานะ ต้องรีบเตรียมพร้อม ต้องรีบเตรียมพร้อมครับ แต่ว่าแค่นี้นี่ตอนนี้ผมยังถือว่าได้อยู่ ผมว่าเรากันเงินหน่อยๆดีกว่า เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการได้เงินในแต่ละด่านเข้าไปนะ โอเค ค่อยๆอัปเกรด Banana Farm เพราะว่าเขาต้องไป tier สูงสุดให้กับเราด้วย เฮ้ยมันหลุดเยอะนะนั่นอ่ะ อื้อหือหลุดเยอะมากเลย sniper ไม่พอครับ ผมปรับเป็น first ไม่ค่อยทันด้วย ด่านนี้ถ้าหลุดคือยาว ผมว่าเราต้องอัพ damage ขึ้นมาหน่อย แต่ว่าแบบอยากได้การเงินน่ะ ช่วยไม่ได้จริงๆ ผมเพิ่ม damage sniper ขึ้นมา โอเค เราชนะ challenge แบบธรรมดาแล้วนะครับ เสียพลังชีวิตไปบ้าง เสียเงินไปบ้าง แต่ไม่เป็นไร เพราะว่า Banana Farm จะช่วยเติมให้เราในจุดนั้นให้ จะสังเกตว่าผมอัพไอ้นี้ให้มองเห็นพรางตัวเพื่อให้ sniper นั้นยิงพรางตัวได้เช่นกัน ตอนนี้พออัพ sniper เป็นสายนี้ปุ๊บผมว่าความปลอดภัยมันมีมากขึ้น เพราะฉะนั้นผมปรับเป็น strong ตัวหนึ่งได้ แล้วเดี๋ยวมาเน้นการเงินกันเถอะช่วงนี้ ทุกคนตีพังตัวเป็น น่ารักมากขึ้น นี่ไงรับเป็น tier สี่ อืม sniper ทำได้ดีตามที่คาดการเอาไว้จริงๆเลย และเป็น sniper สายยิงเร็วด้วยสิ แล้วถ้าปรับให้เขายิงได้ ครบทุกรูปแบบอีก อือหือแต่จริงๆไม่จำเป็นก็ได้ เน้นความเร็วของเขานี่ก็ ก็โอเคแล้วนะ สีม่วงเหรอ แต่เรามองเห็นพรางตัว เอาการเงินก่อน ไม่งั้นนะ ผมปรับให้ druid สามารถช็อตได้นี่ก็จบแล้ว แต่การเงินต้องมาก่อนนะครับ เยี่ยม ได้ก่อนจบด่านก็ ด่านต่อไปเริ่มปุ๊บ มันจะเด้งเงินให้แบบเยอะเลย ช่วงนี้เงินเราจะได้เร็วขึ้นมากๆ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว อือหือ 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 เพราะว่าเรายิ่งอัปเกรดด้วย แล้วก็ช่วงด่าน สี่สิบ มา ห้าสิบ เนี่ย เป็นช่วงที่เงินให้เยอะมากๆเลย มันมาแต่บลูนธรรมดาไง เรือบินมันจะยังไม่มา จัดไป ยิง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  ถ้าไม่ไหวเนี่ย แรกๆเราต้องใช้ sniper ก่อน อัพ sniper สายยิงเร็วผมว่ามันช่วยได้เฮ้ยด่านนี้เยอะเอาการเหมือนกันนะเนี่ย เยอะนะ เยอะนะ ด่านนี้ประมาทไม่ได้นะเนี่ย จับดีไหมเนี่ย แต่มันเสียงเสียงมันหลุดเยอะ มันหนาครับ ผมต้องอัพเพิ่ม เอาใหม่อีกทีหนึ่ง เกมนี้มันน่ารักตรงที่ว่าถ้าเราออกแล้วเข้าใหม่อย่างเงี้ย มันไม่เสียอะไรเลยนะ ไม่มีข้อเสียในการทำแบบนี้เลย โอเค อัปเกรดนี่ครับ เป็น semi-automatic ตัวดึงดูก่อน อีกตัวไปด้วยเลยอะ ความเร็วในการยิงจะสูงขึ้นมาก เพิ่มอีกตัวหนึ่งไปด้วย เพื่อความปลอดภัยไปเลย ตัวหนึ่งยิง strong เอาไว้ เพื่อตัด ตัดขาพวกตัวเซรามิก แล้วตัวที่เหลือก็คือยิงอย่างเดียวเลย ยิงไม่ให้ยุบไม่ให้หลุด ชนะได้แบบสบายเลย โอ้เยี่ยม ช่วงนี้ การเงินกลับมาได้ละ <coughs> ความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ไม่ว่ามันจะหลุดไปแต่ว่าความเร็วในการยิงของมันอะค่อนข้างสูง ผมว่ามันต้านไหว แล้วก็ต้านไหวจริงๆด้วย ตัวเด่นเกมเกมนี้ไม่ใช่ sniper แน่ๆ ผมยืนยันให้ ไม่มีทางที่จะเป็น sniper sniper ไม่สามารถตอบโจทย์ได้สุดขนาดนั้น ว้าวเงิน ยิงเข้าไป สบายอยู่ อัปเกรดอีกตัวหนึ่ง ให้เป็น tier สี่ เท่านี้สบายใจไปหลายเปราะเลยครับ เดี๋ยวดูว่าจะทำเป็น tier ห้าเลยได้หรือเปล่า ถ้าการเงินมันให้นี่ผมแบบ happy เลยนะ เหมือนจะหลุดเยอะแต่ว่า sniper มันยิงเร็วจริงๆอ่ะนั่นเอง แล้วมีแต่ตัวสีแดงจริงๆด่านนี้นี่เป็นด่านข้อเสียนะ เพราะ sniper ไม่ค่อยเก่งในการสู้ตัวแดงเท่าไหร่ เพราะมันยิงพอๆเท่ากับยิงแบบตัว zebra เลยด้วยซ้ำกับการอัพขนาดนี้ของเรานะ มันเอาแดงมาเยอะๆนี่ผมอาจอาจจะเหวอหน่อยก็ได้ แต่พอมันไม่ใช่นี่คือแบบเฮ้ยผมมีเวลา พรางตัวยังไงก็เสร็จเรา ทุกคนไม่กลัวพรางตัวหรอกนะครับ โอเค เงินใกล้จะได้ tier ห้าแล้วห้าหมื่นหนึ่งถ้าได้ปุ๊บการเงินก็คือจบ นอกเหนือจากนั้น ไปเน้นการป้องกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ได้ละ โอเค มา การป้องกันร้อยเปอร์เซ็นต์ กำลังจะเริ่มณบัดนี้นั่นเอง ก่อนอื่นอัพ sniper ก่อนไหม จัดมา เอาให้ยิงเร็วขึ้นไปอีกนะครับ ยิงเร็วมาก ยิงเร็ว ยิงเหล็กได้ มีวิลเลจช่วยแล้วทุกอย่างสวย งั้นก็อัพเป็น tier ห้าไปเลยครับ ฮอกอายของเราเป็น tier ห้าแล้วความเร็วในการยิงเร็วขึ้น และถ้ามี bloon ตัวไหนหลุดไปได้หนึ่งลูก มันจะยิงเร็วขึ้นอีกทีหนึ่งครับช่วงนั้น เป็นความสามารถติดตัวของ sniper เพิ่มจำนวนของ druid เข้าไป โอเค เพิ่มเข้าไปอีก ผมจะเอาจุดนี้แหละเป็นจุดพิฆาตครับ ผมจะเอาจุดนี้เป็นจุดพิฆาต เฮ้ย ผมมั่นใจในความเร็วของ sniper เกินไปหรือเปล่าเนี่ย โห หลุดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ต้องปรับเป็น first เลย ในที่เหลือปรับเป็น strong อุ้ย หลุดเยอะนะ ผมว่าหลุดอีกอะ แต่ถ้าปรับเป็น first แล้วไม่น่า ถ้าปรับตัว tier ห้าเป็น first แล้วไม่น่า มา เรามาวางต่อ หลุดนิดๆหน่อยๆ ไม่เป็นไร อีกตัวหนึ่ง โอเค หกตัวเรียบร้อย ตัวนี้เนี่ยแหละจะเป็นตัวพิฆาตมารครับ เฮ้ย อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ พอหลุดปุ๊บมันจะยิงเร็วเห็นไหม พอหลุดปุ๊บยิงเร็วทันทีเลย แต่ว่าก็เสีย เอช พี ไปแล้วด้วยแหละ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้เราจะเริ่มทำการอัปเกรด druid ขึ้นมานะครับ เราได้ tier ห้าเราด้วย druid สามารถ buff กันเองได้จนถึงคูณห้านะ สูงสุด พอได้คูณห้าปุ๊บ มันจะโจมตีได้อย่างเร็วปี๊ดเลยครับ ตัวนี้จะทำ damage ได้เยอะมาก รอเวลาเท่านั้นแหละ ตัวอื่นยิง first ได้ แล้วก็ให้ตัวหัวหน้ายิง strong อะไรเนี่ย sniper นายคนเดียวเอาอยู่เหรอ แล้วก็เจ้านี่ให้โอ้ให้เล่นสายแบบว่าถ้าหลุดคือโดน เหมือนด่านนี้นี่อยากให้เราเน้นหลุดเยอะๆนะ เพราะว่า ถ้าไอเนี่ยสาย bomb blitz นะถ้ามันมีการหลุด ศัตรูหลุดปุ๊บมันจะจม มันจะยิงระเบิดใส่ให้ sniper ตัวนี้ ถ้ามีการหลุดเกิดขึ้นหรือว่า balloon สักตัวหนึ่งมันเข้าไปได้อะมันจะยิงเร็วขึ้นแบบมาก ช่วงเวลาหนึ่ง แต่ละ druid ตัวเนี้ยก็คือว่ามันจะยิงยิ่งเก่งครับ มันจะยิ่งเก่งถ้ามีการหลุดออกไปนั่นเอง อยู่ไหน น่าจะเป็นอันนี้แหละ นี่ไงทุกครั้งที่มีการเลื่อนรถ มันจะเก่งขึ้นครับผม แต่ก็ใช้ไม่ได้หรอก เพราะว่าพลังชีวิตผมนี่มันทะลุหลอด มันทะลุเกินไป แต่ผมไม่ซีเรียสนะ การป้องกันตอนนี้นี่คือเหนือมาก เหนือจริงๆ ว่าเพิ่ม bomb shooter ไปเล่นๆดีกว่า วางตรงนี้ไม่มีทางได้สินะ ลองวางตรงนี้แหละ อ่ะ หนึ่งตัว อ่า สองตัว นี่คือเป็นหนึ่งวิธีการเล่นนะ คืออัดทุกอย่างไว้ในจุดเดียวกันครับ มันจะเป็น kill zone มันจะเป็นจุดพิฆาตบลูน มันจะเป็นจุดฆ่าคนนั่นเอง เอาเป็นยิงเร็วแล้วกัน ยิ่งยิงเร็วยิ่งกระจายเยอะ มีตัวหนึ่งเป็น tier ห้าได้ ก็นายแล้วกัน ชนะแล้วแหละ <laughs> นี่คือสูงสุดที่เขาให้ทำได้ในด่านนี้ ก่อนอื่นทำให้ทุกตัวโจมตีได้ครบทุกรูปแบบก่อน สมบูรณ์แบบจริงๆ ทุกตัวได้รับการ buff จากวิลเลจ แล้วก็ได้ตัวแข็งแกร่งที่สุดและมีการเงินที่ ทะลุโอเวอร์มากๆ เราก็คงจะชิวๆอย่างเงี้ย ยันยันดันร้อยเลยครับ สบายๆ ผมปรับ sniper เป็นยิงเป็น strong ตามที่ควรจะเป็นได้แล้ว อ่า โอเค ตัว tier สูงจะเน้นยิง จะเน้นยิงตัว เอ้ย ผมว่า sniper ตัวพวกนี้นี่ผมปรับเป็น first ดีกว่า เอาแค่ตัว tier ห้าพอที่สามารถตีได้ครบทุกรูปแบบ เอ้ย มันที่ที่ ที่สามารถตี strong อย่างเดียว แต่การจะหลุดตอนนี้นี่ยากมาก แค่ bomb shooter ยิงนี่คือโหดแล้วอะแล้วก็ตัวที่ทำ damage ได้เยอะจริงๆ คือเจ้า druid สายล่าง tier ห้าตัวนี้ครับ ขอแค่มันมาถึงอะมันต้องละลายแน่ๆ แล้ว druid ตัวนี้จะมีความน่ารักตรงที่ว่า ถ้าในรอบตัวของเขามี bloon เยอะขึ้นเท่าไหร่เนี่ย เขาจะยิ่งยิงได้เร็วมากขึ้น ยิ่งยากยิ่งเก่งประมาณนั้น bloon มาเยอะๆยิ่งเก่ง ถือเป็นข้อน่ารักเลยครับ สบายแล้วอะ <laughs> สบายแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย สบายใจได้ เราจะมีเงิน เกือบจะสองแสนกำลังจะไปสองแสนอยู่ โอ้ สบาย แสนหก ด่าน ไกลกำลังจะแบบเพิ่งจะถึงด่านแปดสิบเองอะ <laughs> ทำได้ขนาดนี้นี่ผม happy มากๆเลย happy จริงจัง มาซิ บุกมายังไงมันเราก็จะเห็นมันแค่หน้าทางเข้าแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ แล้วมันก็จะฟุบหายไปเลย ปุ๊บหาย โอ้โห พอเริ่มด่านปุ๊บได้เงินเด้งเข้ามาแบบเยอะมาก โจมตี ถล่มเข้าไป ถล่ม สบายเลยครับ แหม ถ้าพูดว่าไม่สบายนี่ผมก็คงจะเศร้าอยู่เหมือนกันนะ Sniper ตัวนี้ทำ damage ได้เยอะก็จริงแต่ผมเชื่อว่า druid ตัวนี้เดี๋ยวก็ตามมาทันแน่นอน ถึงแม้ว่า Bomb Shooter พวกนี้จะยิง โอ้โห ตัวนี้มันยิงหน้าสุดไง มันยิงได้ตลอดเวลา druid ต้องรอมันหลุดมานิดนึง ถ้าสลับที่กันนะ druid จะเก่งกว่าแน่นอนผมมั่นใจ แต่ไม่เป็นไร เรากำลังเข้าสู่ด่านหลังๆ แล้วที่จำนวน Bloons มันเยอะมาก druid จะทำด้านหน้าที่ได้เยอะมาก ผมขอ bet ว่า druid จะเป็นผู้ชนะครับ ในการทำ damage ในด่านนี้ ไม่ใช่ Bomb Shooter โดยต่อให้ Bomb Shooter นั้นมี damage ขึ้นไปก่อนถึงแสนเจ็ดและ druid ตอนนี้อยู่ที่แปดหมื่นครับเก้าหมื่นแล้ว ผมขอเดาด่านหลังๆมันจะมาเยอะจน druid มันตีได้ตลอดเวลา แต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะแพ้ก็ได้นะ ไม่เป็นไร สู้ในรูปแบบเสียเปรียบอย่างนี้ก็ได้ ผมจะไม่ดูจนกว่าจะด่าน เก้าสิบเขาค่อยๆแอบมองอีกทีหนึ่งเราได้เห็นความเป็นไปได้หน่อยว่ามันจะเป็นยังไงนะ อ่าด่านแปดสิบเจ็ด ซึบโอเค เราสนใจแค่เอาเอา tier ห้ามาสู้กันเท่านั้นนะ ไม่สนใจอันอย่างอื่นนะ tier ห้ามาสู้กันจะด่าน เก้าสิบแล้ว เดี๋ยวจะได้แอบมอง damage สักนิดนึง ว่าใครตอนนี้เป็นคนทำ damage ได้เยอะที่สุด เก้าสิบแล้ว ตอนนี้ Bomb Shooter สองแสนจะสองแสนห้าเฮ้ย มันจะแพ้หรือเปล่าเนี่ยแสนเจ็ด sniper นายละแสนเดียว จะไหวไหมเนี่ย แต่ยิ่งเยอะมันยิ่งเก่งไง แต่ว่า Bomb Shooter มันได้เปรียบตรงที่ว่ามันตีก่อนน่ะ มันได้ตีตลอดเวลา แต่ว่า druid มันต้องเข้ามาก่อนหน่อยนึงไงแหมช่างเป็นเกมที่ลุ้นดีจริงๆเลยนะ druid หรือว่า Bomb Shooter จะเป็นผู้ชนะครับ อัปเดตสามแสน สองแสนห้าเอ้ย มันตามแบบแพ้ๆอยู่นะ มันตามแบบแพ้ๆอะมันต้องไม่แพ้สิ แล้วด่าน เก้าสิบห้า ไม่ต้องกังวลเลยนะ ด่านไหนก็ตามที่เรามีวิลเลจให้ใช้แล้ว อัพเป็นสายตีได้ครบทุกรูปแบบ เราขอแค่มีตัวที่ป้องกันได้แข็งแกร่งนิดนึงอ่ะ ไม่มีทาง ไม่มีทางที่ ดี ดี ที จะชนะเราได้ ดี ดี ที ไม่ใช่ปัญหา จำนวน Bloon ตัวใหญ่ๆ เยอะๆ นั่นคือปัญหา ด่านนี้กลายเป็นว่า Bomb Shooter มันได้เปรียบ ด่านนี้นี่อาจจะเป็นด่านที่ druid ทำ damage เพิ่มขึ้นมาได้เยอะมากนะ ผมลุ้นจริงๆเลย อัปเดต จะสี่แสน จะสี่แสนเช่นกัน yes นายชนะแน่ อุ้ยแย่แล้วหลุดเยอะ ไม่เป็นไร เรามี sniper อยู่ ผมเปลี่ยน sniper ตัวนี้ให้กลายเป็นยิง first ครับ ให้ sniper เป็นผู้ที่ยิงตัวที่มันกำลังจะหลุดดีกว่า โอเค druid นายชนะแล้วใช่ไหมตอนนี้ สี่แสนห้า Bomb Shooter สี่แสนห้าเท่ากัน ลุ้นจังเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะในตอนท้ายสุด นี่แต่ถ้ามันหลุดไปถึงขนาดนั้นอ้าวโอเคก็ได้อยู่ เพราะถ้ามันหลุดไปเยอะๆอุยด่านนี้เป็นด่านที่ผมว่าอันตราย วางเสาลด เอช พี แต่วางเสาเพิ่ม Attack Speed ครับ เสาอยู่ไหนผมยังไม่รู้เลย มองไม่เห็น แต่เป็นเสาที่ดีมาก ศัตรูไม่หลุดเลยอะเก้าแปดจริงๆมันแบบอันตรายนะ Bomb Shooter ตอนนี้ห้าแสนเจ็ดเดี๋ยวรอจบด่านก่อนก็ได้ ไม่ไม่ดูละ ให้ดูตอนจบทีเดียว ด่านร้อยยังใส่ curse ไม่ได้ แต่ไม่น่าจะมีปัญหาปะ ทุกคนถลุงกระสุนใส่แบบสวยมากเลยอะแสงกระสุนของ druid นี่มันสวยอะสีแดงๆ โอเค เรามาดูกันว่าใครเป็นผู้ชนะครับ Bomb Shooter ทำ damage ไปจะหกแสน druid หกแสนห้าเย้ druid เป็นผู้ชนะครับ ตามที่ผมคาดการเอาไว้เลยนะ อืม ถึงแม้ว่าเป็นเกมเสียเปรียบแต่ยิ่งศัตรูยิ่งเยอะเท่าไหร่ มันยิ่งตีได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น จนมันทำ damage ถลุงตลอดเวลาเยอะจริงๆนั่นแหละ ประมาณนี้ครับทุกคน พอละ ไม่ต้องโชว์พลังอะไรให้มันมากมายไปกว่านี้ เท่านี้ทุกคนก็เห็นพลังของเขาเต็มเต็มตากันไปแล้วนะครับ โอเค สบายใจแล้วการคาดการณ์ของผมมันถูกต้องนะ ก็เลยแบบว่าหยอดเยี่ยม <laughs> เป็นไงบ้างทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้ ก็หวังว่าจะได้รับความสนุกสนานกันเต็มที่นะครับ ส่วนตัวผมแล้วด่านนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ มันอยู่ที่การจัดระเบียบ การว่าเออจะตัวไหนการเงินช่วงไหนอะไรเงี้ย แต่จริงๆด่านนี้นี่ การเงินล้นหลามมากๆ ไม่จำเป็นต้องแบบแม็กซิมัมเยอะที่สุดแบบที่ผมทำก็ได้ แต่ทำมาแล้วมันก็มันทำให้เห็นว่าจริงๆ เราสามารถเล่นได้อีกเยอะเลยนะ แต่จำนวนมันมาจำกัดจำนวนที่ให้ผมวาง ผมเลยวางได้แค่นี้นั่นเอง ประมาณประมาณนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองนะ ส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมบันไซนี้ต้องขอขอบพระคุณในการรับชมครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอใหม่นะ สวัสดี ครับผม